สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินรถอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินรถนะคะ จะพามาชมรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าคันนี้เลยนะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 628,000 บาทนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ มาเริ่มกันที่ส่วนหน้าเลยนะคะ ในตัวของไฟหน้าของเขานะคะ ลูกค้าทั้งสองฝั่งนะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าส่องสว่างปกตินะคะ แล้วก็ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ ไฟตัดหมอกก็ออกปกตินะคะ ลูกค้าและเพิ่มเติมตัวนี้นะคะ เป็นกระจกมองด้านหน้านะคะ มองด้านหน้าตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อเลย ในส่วนด้านข้างนะคะ ลูกค้าล้อนะคะล้อก็เป็นแม็กของ โตโยต้าตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าเป็นของ Fortuner เลยนะคะ อันนี้นะ แล้วก็ยางนะคะ หากสึกล้อนะคะ ของเราเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ ลูกค้าโดยที่ไม่ได้บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขยับขึ้นมาอีกนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ และก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้ด้วยนะคะ บันไดข้างยังอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้าไม่ได้มีส่วนไหนสึกหรอนะ แล้วก็ตัวที่จะเปิดประตูนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าก็สวยๆกันไปเลยนะคะ ประตูทั้ง 4 บานของตัวรถนะคะ ก็เปิดปิดได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานหรือการขับขี่ใดๆนะคะ เพราะว่ารถเราไม่ได้เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ที่เอามาขายเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะคะ ลูกค้าขยับมาอีกนะคะ ในส่วนของ ฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ มี Fortuner อยู่ด้วยนะคะ เป็นรุ่นของมัน แล้วก็ด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ สวยๆกันเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มเติมก็คือตัวนี้นะคะ ตัวครอบไฟนะคะ ลูกค้าเป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความหล่อสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ในส่วนของ ประตูด้านหลังนะคะ ห้องเก็บของด้านหลังหรือประตูที่ 5 ด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านหลังกว้างมากนะคะ อันนี้พับเบาะขึ้นนะคะ ลูกค้า ก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือถาดวางของค่ะ ก็กันเปื้อนกันน้ำด้วยถาดพลาสติกนะคะ บรรทุกของได้เยอะค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวของกระจกด้านหลังนะคะ ก็มีเส้นไล่ฝ้าให้นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะคะ ข้างหลัง ตัวสปอยเลอร์ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะคะ ลูกค้า และยางปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกัน ส่วนยางปัดน้ำฝนนะคะ หากสึกหรอเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าจะกว้างและสวยงามแค่ไหนนะคะไป เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ฝั่งประตูด้านคนขับเลยนะคะ ในส่วนของประตูด้านคนขับนะคะ ลูกค้าตรงที่พักแขนนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับระดับของกระจกทั้ง 4 บานของตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ รวมถึง ตัว ล็อกกระจกนะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะขยับมาด้านในอีกนะคะ กุญแจนะคะคันนี้ยังเป็นกุญแจหมุนแบบธรรมดานะคะ ยังไม่เป็น พุชสตาร์ทนะคะ ยังไม่ใช่แบบปุ่มกดนะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ขนาดพวงมาลัยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็พอดีเหมาะมือนะคะ เดี๋ยวดูตรงที่หน้าจอ หน้าปัดแสดงผลตรงนี้เลย คันนี้นะคะเป็นรถปี 2013 นะคะ วิ่งใช้งานไปที่ 226,000 กว่ากิโล อันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้กออย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในตัวของหน้าจอหน้าปัดตัวนี้นะคะ ก็จะมีสถานะบ่งบอกของ ตัววัดรอบนะคะ ตัววัดความเร็วแล้วก็ ตัวบ่งบอกน้ำมันนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ก็จะแจ้งเตือนขึ้นนะคะ หากรถมีปัญหานะคะ ก็จะโชว์ขึ้นตรงที่หน้าจอตรงนี้นะคะ เวลาลูกค้าขับรถก็ ช่วยดูกันด้วยนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาก็ให้จอดและเช็ครถก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ เพื่อ save การเกิดอุบัติเหตุ ขยับมาคอนโซลตรงกลางค่ะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีหน้าจอขนาดเล็กนะคะ แสดงผล สถานะว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่นะคะ ก็ ตอนนี้เราเปิด FM อยู่นะคะคลื่นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะแจ้งเตือนได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะก็เป็นแบบหน้าจอสัมผัสหรือเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้นะคะ หรือจะ กดตรงปุ่มด้านข้างซ้ายขวาก็ได้นะคะ มีที่เสียบ CD ให้นะคะ 1 ช่องอยู่ด้านบนนะคะ และขยับลงมา ตรงนี้นะคะแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าก็กดใช้งานได้ ปกตินะคะ ลูกค้า สตาร์ทรถแล้วกดที่ออโต้ได้เลยนะคะ มันก็จะปรับอุณหภูมิภายในตัวรถให้อัตโนมัตินะคะ ด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็จะมีช่องเสียบ AUX และ USB ให้นะคะ นี่อย่างละช่องนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะ1ช่องนะคะ แล้วก็ที่เสียบก้นบุหรี่1ช่องนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้2ช่องนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ใครที่สนใจนะคะรถครอบครัวเกียร์ออโต้ก็เข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะทดลองขับฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวเบาะรถกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นเบาะแบบไหน ในตัวของเบาะรถนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นได้ว่าเป็นโทนสีเบจทั้งหมดเลยนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะด้านหน้าด้านกลางและด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็น3ตอนที่นั่งนะคะ ลูกค้ากว้างพอสมควรนะคะ ในตัวเบาะก็มีขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าทำความสะอาดนิดหน่อยขัดเงานิดหน่อยก็เหมือนใหม่เลยนะคะ ตรงที่พักศีรษะนะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ลูกค้า หรือจะปรับลงก็ได้ปรับขึ้นก็ได้นะคะ ในตัวของเบาะนะคะ ลูกค้าฝั่งคนขับนะ จะเป็นตัวปรับแบบไฟฟ้านะคะ แต่ว่าฝั่งด้านข้างคนขับเป็นแบบมือปรับธรรมดานะคะ ลูกค้าดึงด้านหน้าเหมือนเดิมเหมือน รุ่นทั่วๆไปนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เพิ่มเติมด้านหลังนะคะ ลูกค้าบนหลังคานะ จะมีช่องแอร์ให้นะคะ ลูกค้าทั้งซ้ายและขวานะคะ อันนี้ก็ใช้การปรับอุณหภูมิจากด้านหน้าที่เดียวนะคะ บางรุ่นจะมีให้ปรับอยู่ที่ตรงกลางนะคะ ด้านหลัง แต่อันนี้ปรับอยู่ที่ ข้างหน้าข้างเดียวนะคะ และก็มีด้านหลังอีกนะคะ ลูกค้าสำหรับเบาะ ด้านหลังนะคะ แอร์ทุกตัวนะคะยังเย็นฉ่ำปกตินะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้ากับ Fortuner 2013 คันนี้นะคะ ราคา 628,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจก็เข้ามาดูรถได้นะคะเอาไปขับก็ถือว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นรถแบรนด์หลักนะคะ หรือจะเอาไปขายต่อราคาก็ไม่ตกนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเราประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะแอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ